ส่วนข่าวนี้ต้องบอกว่าแม่รังแกฉันหรือเปล่าคุณผู้ชม ลูกชายถูกตำรวจจับเพราะว่าค้ายาบ้าจากหลักพันนะ แม่กำเงินมา 200,000 บอกว่าอ้าวคุณตำรวจเอาไป 200,000 แล้วอย่าเอาเรื่องลูกชายฉันเลย กลายเป็นว่าแม่โดนติดสินบนเจ้าหน้าที่ แล้วยาบ้าจาก 6,000 เม็ดคดีนี้ลามไปถึงจับได้หลักหมื่นเม็ดเลยค่ะ
เอา ไปถ่ายรูป มึงไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นจับดีๆร้อยแขน
วงกันชัดๆให้เห็นเลยคุณผู้ชมนี่คือปฏิบัติการของตำรวจชุดสืบสวนขยายผลยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะสกัดจับรถกระบะที่แยกไฟแดงตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมามีสายข่าวแจ้งบอกว่าขบวนการค้ายาเนี่ยเดี๋ยวกำลังลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดจากบุรีรัมย์จะขนเข้าไปที่นครราชสีมาตำรวจไปจับผู้ต้องหาได้2คนรอบแรกเนี่ยของกลางคือยาบ้า 6,000 เม็ดขณะที่พลตำรวจโทพฤทธิพงศ์ประยูรศิริผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 แถลงผลการสกัดจับเครือข่ายนี้นะบอกว่าหลังตำรวจจับกุมผู้ต้องหา
ของตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับ
2 คนแรกพร้อมของกลางยาบ้า 6,000 เม็ดใช่ไหม
เป็นการร่วมมือ
มีการขยายผลต่อไปค้นบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มอีก2รายของกลางยาบ้าอีก 10,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระท่อมปลายนาค่ะ
จากการเข้าตรวจค้นและจับกุมผู้ต้องหาจุดนี้มีแม่ของ1ใน2ผู้ต้องหานำเงินสด 200,000 บาท มายื่นให้ตำรวจเลย
ค่ะ
ติดสินบนครับขอให้ปล่อยตัวลูกชายตำรวจเห็นแบบนี้ทำยังไงล่ะ นะจับกุมแม่ด้วยเลยนะครับมีความผิดไงครับแล้วก็แจ้งข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานครับ
ค่ะ นอกจากนี้ยังขยายผลต่อนะจากคำให้การของผู้ต้องหาไปยึดยาบ้าได้เพิ่มอีก 20,000 เม็ดที่ถูกนำไปวางพักไว้ริมถนนที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์รวมแล้วนะคะคดีนี้เจอยาบ้าทั้งหมด
ไปถ่ายรูป
36,000 เม็ดนะคะแล้วผู้ต้องหาทั้งหมดก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีค่ะ
มึงไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นจับดีๆร้อยแขน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ